สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ แก้มจะมาสอนวิธีการทำเปลี่ยนสีผมที่ฮิตกันในแอป TikTok ตอนนี้นะคะ ก็คือเราจะเอารูปภาพของใครก็ได้มา แล้วก็ระบายสีลงไปที่ผม แล้วสีผมก็จะเปลี่ยนเป็นสีที่ เราต้องการนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ แต่บางคนอาจจะยังไม่รู้ทริคงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้กันเลยนะคะ โอเคค่ะ ขั้นตอนแรกเราต้องมีภาพคนที่เราอยากจะได้นะคะ โดยแก้มจะเอามาจากแอป ไอบิสเพ เอ้ย แอปนี้เลยนะคะ แก้มขออภัยค่ะ แล้วก็ดาวน์โหลดรูปมาเลย พอดาวน์โหลดรูปเสร็จแล้วให้ทุกคนเข้าไปในแอป ไอบิสเพน ค่ะ ก็ต้องรอโหลดก่อนนะคะ เข้ามาเราจะเป็นหน้านี้เลยนะคะ ให้กดไปที่แกลเลอรี่ของฉันค่ะ แล้วก็ให้กดบวกค่ะ ให้กดนำรูปภาพเข้าค่ะ แล้วให้เลือกรูปภาพมาหนึ่งรูปภาพค่ะ แล้วก็กดแบบดั้งเดิมค่ะ ขึ้นมาจะเป็นแบบนี้ให้ทุกคนกดยกเลิกนะคะ แล้วก็ให้กดไปที่ข้างล่างตรงนี้นะคะ ให้กดบวกค่ะ เพื่อเพิ่ม layer เพิ่มอีก layer หนึ่งนะคะ ตอนนี้เราจะอยู่ layer ที่สองนะคะ มันจะมี layer ที่หนึ่งกับ layer ที่สอง ตอนนี้เราต้องอยู่ layer ที่สองก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดไปที่สีเพื่อเลือกสีตามใจชอบของเราค่ะ แล้วเราก็ระบายสีลงไปที่ส่วนผมนะคะ โอเค พอเราระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดไปที่รูปแปรงข้างล่างค่ะ ให้เรากดไปที่ฟิลเตอร์ค่ะ แล้วก็กดเบลอฉากหลังค่ะ ตอนนี้ผมมันจะเบลอนะคะ ไม่ต้องปรับอะไรก่อนนะคะ แล้วให้ติ๊กถูกสีเขียวค่ะ แล้วเราก็กดไปที่ตรงนี้ค่ะ กดไปตรงที่คำว่าธรรมดาข้างๆค่ะ เลื่อนขึ้นค่ะ แล้วก็กดอันตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่มันก็จะเปลี่ยนผมสวยๆตามที่เราต้องการมาให้เราแล้วนะคะ จาก เดี๋ยวเราจะเอามาเปรียบเทียบนะคะ ก่อนกับหลังนะคะ สวยขึ้นเยอะเลยนะคะ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ทริคง่ายๆแบบนี้ทุกคนควรรู้ค่ะ บ๊ายบาย